กาลครั้งหนึ่งมีพี่น้อง3คน เดินทางไปตามถนนอันคดเคี้ยวและเปล่าเปลี่ยว ในยามเย็น ในไม่ช้า พวกเขาก็มาถึงแม่น้ำซึ่งลึกเกินใครจะว่ายข้ามไป แต่พวกเขาได้เล่าเรียนเวทมนต์ศาสตร์ พวกเขาจึงแค่โบกไม้กายสิทธิ์ และเสกสะพานขึ้น แต่ก่อนที่พวกเขาจะข้ามแม่น้ำไป ก็พบร่างสวมหมวกคลุมหัวยืนขวางทางเขาไว้ มันคือยมทูต ซึ่งโกรธที่รู้สึกว่าถูกโกง เพราะปกติพวกนักเดินทางจะจมน้ำตายที่นี่ แต่ยมทูตเจ้าเล่ห์มาก เขาแกล้งทำยินดีกับสามพี่น้องที่เก่งเรื่องเวทมนต์ และบอกว่าจะให้รางวัลในฐานะที่ฉลาดหาทางข้ามแม่น้ำได้ พี่ชายคนโตขอไม้กายสิทธิ์ที่จะทำให้เขาชนะทุกการต่อสู้ ยมทูตจึงตัดกิ่งต้นเอลเดอร์ริมตลิ่งมาทำไม้กายสิทธิ์ให้เขา พี่คนที่สอง เขาเป็นคนยโสอยากจะให้ยมทูตอับอาย เขาขออำนาจเรียกคนที่เขารักกลับมาจากความตาย ยมทูตจึงหยิบหินจากแม่น้ำและมอบให้กับเขาไป และสุดท้ายยมทูตก็ถามน้องคนที่สาม เขาฉลาดที่สุด เขาขออะไรก็ได้ที่จะนำตัวเขาออกไปจากที่แห่งนั้น โดยยมทูตไม่สามารถติดตามไปได้ ยมทูตจึงมอบผ้าคลุมล่องหนของตนให้เขาติดตัวไป อย่างไม่เต็มใจนัก แล้วพี่น้องทั้งสามคนก็ต่างแยกย้ายกันไป พี่ชายคนโตไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาใช้ไม้กายสิทธิ์สังหารพ่อมดคนหนึ่งตาย เขาหลงในอำนาจที่ไม้เอลเดอร์มอบให้กับเขา ว่าเขาเก่งกว่าผู้ใดในโลกนี้ แต่คืนนั้นเอง ตอนเขาหลับพ่อมดคนหนึ่งก็มาขโมยไม้เอลเดอร์และฆ่าเขาตาย ยมทูตจึงได้พี่ชายคนโตไปเป็นของตน ส่วนพี่ชายคนรองกลับบ้าน เขาหยิบก้อนหินมาหมุนในมือเขา3 ครั้ง เขาดีใจมากเมื่อหญิงที่เขาหวังจะแต่งงานด้วยก่อนเธอตายจาก ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา แต่เธอโศกเศร้าและเย็นชา เพราะว่าเธอไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้ว เขาเป็นบ้าเพราะความไม่สมหวังและฆ่าตัวตายเพื่อไปอยู่กับเธอ ยมทูตจึงได้พี่ชายคนรองไปเป็นของตน ส่วนน้องชายคนที่สาม ยมทูตค้นหาเขานานหลายปีแต่ก็ไม่พบเขาเลย จนกระทั่งเมื่อถึงกาลชราภาพน้องคนสุดท้อง เขาจึงถอดผ้าคลุมล่องหนออกและมอบต่อให้บุตรชาย จากนั้นยมทูตและตัวเขา ก็ร่วมเดินทางเคียงข้างจากชีวิตนี้ไป อย่างเสมอกัน
ก็